สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาติดตามชีวิตน้ำตาล น้ำตาล ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ เสียงน้องนะคะ ทุกคน ร้อนไหมลูกน้ำตาล น้ำตาลร้อนใช่ไหม น่าสงสารนะคะ ดูหมาร้อน ร้อนมากๆเลยใช่ไหมน้ำตาล ร้อนจนวันนี้ลิ้นห้อยเลยใช่ไหมลูก น่าสงสารจังเลย ขนาดเปิดพัดลมนะคะทุกคน น้ำตาลยังวันนี้ยังได้ยินเสียงอาการร้อนนะคะ ส่วนเจ้าแมวไม่รู้ไปไหนนะคะ วันนี้ไม่มานอนนะคะ ไม่เข้าบ้านเลย ไม่เห็นน้องมากินข้าวเลยนะคะ ยายศรีก็เปิดพัดลมให้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นหมาที่ขี้ร้อนมากๆเลย น่าสงสารมากๆ อากาศร้อน ว่าไงน้ำตาล เป็นยังไง เย็นหรือยัง หายร้อนยังลูก นี่ค่ะ ยายศรีก็อยู่กับน้อง ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ร้อนเนาะ น้ำตาลเนาะ ร้อนมากๆเลย นี่นะคะ ร้อนไหมลูก ตาลร้อนไหม ร้อนเนาะลูกเนาะ ร้อน อากาศร้อนมากๆนะคะ ทุกคน วันนี้ 39 องศานะคะ ที่สกลนครในตัวเมือง เสียงน้ำตาลร้อนนะคะ ดูหน้าน้ำตาล อากาศร้อนมากวันนี้ ลิ้นห้อยเลยน้ำตาล น่าสงสารจังเลย ทั้งๆที่เราก็เปิดพัดลมให้น้องนะคะ วันเนี้ย พัดลม นี่นะคะ เราก็เปิดพัดลมไอ เย็นนะคะ ยายศรีก็ซื้อน้ำแข็งมาใส่ นะคะ ซื้อน้ำแข็งมาใส่แล้วก็เปิดระบบ ความเย็นนะคะ ให้กับน้องนะคะ แต่ว่า ด้วยวันนี้เนาะ อากาศร้อนมากๆเนาะ น้ำตาลเนาะ อากาศร้อน 39 องศานะคะ ตอนนี้ตอนบ่ายในช่วงนี้นะคะ เหลืออยู่ประมาณ 38 องศา อากาศจะร้อนจนไปถึงเวลา 16 นาฬิกาเลย ร้อนใช่ไหมน้ำตาล น่าสงสารจังเลยนะคะ ยายศรีก็เป็นห่วงน้องนะคะ อากาศร้อนๆในนี้แถมกับน้ำตาลเขาเป็นหมาอ้วนด้วย นะคะ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ต้องอยู่กับน้องๆ คอยเปิดพัดลมให้กับน้องๆด้วยตอนกลางวัน ถ้าเราไป ข้างนอกนะคะ มันจะมีพัดลมตัวข้างนอกอันนึง แต่ก็ไม่กล้าที่จะเปิดไว้ให้น้องทั้งวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเรากลัวสายไฟเนาะ ไฟฟ้ากลัวไฟฟ้าช็อตด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยู่เราก็สงสารน้องเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ให้ดูสภาพน้ำตาลนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆ ขนาดเปิดพัดลมนะคะ อายน้ำให้ทำความเย็นให้นะคะ มันก็ไม่เย็นเหมือนอยู่กับห้องแอร์ แต่ว่ามันก็คลายร้อนได้นิดนึงเนาะ ในพัดลมดีกว่าเราเปิดพัดลมติดผนังเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเปิดพัดลมติดผนังเนาะ พัดลมก็จะดึงอายร้อนลงมาจากหลังคาบ้านเราเนาะ แต่นี่เราก็เปิดพัดลม ยายศรีก็มานั่งใกล้ๆกับน้ำตาลนี่แหละค่ะ นั่งอยู่กับน้ำตาล ก็คงจะดีอาการดีขึ้นนะคะ เสียงก็ดีขึ้นยังน้ำตาล ดียังลูก อาบน้ำให้แล้วก็ยังร้อนนะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ยายศรีก็ฝากความรักให้กับน้ำตาลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ